กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ เก้าสิบสอง ยังเป็นประโยค indirect อยู่นะครับ ที่เป็นประโยคคำถามถามด้วย verb to have นั้นนะครับนะ ก็ให้เพิ่มคำว่า whether หรือ if เข้ามาเหมือนเดิม สอง ยังให้คง verb to have นั้นไว้ แต่ต้องทำให้เป็นอดีตนะครับ เช่นประโยค direct she said to him have you been to London before หล่อนได้พูดกับเขาว่า คุณเคยไปประเทศคุณเคยไปกรุงลอนดอนมาก่อนหรือเปล่า มาทำเป็นประโยค indirect นะครับ ก็ยัง she said to เราเปลี่ยนเป็น ask ก็ได้นะครับ ก็ยังเป็นอดีต แล้วถาม him ก็คือถามผู้ชายให้เติม whether หรือ if เข้ามา ดังนั้นผู้ชายนะครับ เราก็เปลี่ยนประธานจาก you เป็น he ครับ แล้ว have you been นะครับเป็น present perfect ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น past perfect ก็เป็น he had been ครับ ก็จะกลายเป็น she asked him whether he had been to London before ก็แปลว่าหล่อนได้ถามเขาว่าเขานั้นได้เคยไปกรุงลอนดอนมาก่อนหรือเปล่า